หลังจากที่เราร้อยลูกปัดนะครับ เป็นแถวได้ครบจำนวน 30 แถวแล้วนะครับ การนับจำนวนนั้นนับจากเม็ดสีขาวนะครับ แถวที่ 1 2 3 จนถึงแถวสุดท้ายนะครับ ก็คือ 30 แถว เราจะมาเข้าประกอบเป็นวงเพื่อให้ได้ตัวของพวงมาลัยกันนะครับ ขั้นตอนของเรานะครับ เริ่มจากการที่เรานะครับ วางเส้นลูกปัดที่เราร้อยนั้นตามแนวยาวนะครับ แล้วขดเข้าไปหานะครับ ซึ่ง ด้านแฉกของลูกปัดนะครับ จะมีทั้งหมด 4 แฉกด้วยกัน ฝั่งนี้ก็จะมี 4 แฉกนะครับ และจะมีด้านหนึ่งที่เราร้อยค้างเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีฝั่งขวามือและก็ฝั่งซ้ายมือนะครับ โดยเริ่มจากฝั่งขวามือก่อนนะครับ ให้เราร้อยลูกปัดเม็ดเล็ก 1 เม็ดนะครับ ร้อยลงไป ที่ N นะครับ แล้วเราก็ดูว่า ฝั่งที่เราร้อยนั้นตรงกับลูกปัดฝั่ง ด้านไหนนะครับ ฝั่งนี้ตรงกับฝั่งนี้นะครับ ก็ให้เอาปลาย N ของ ลูกปัดนะครับที่ตรงกันร้อยไปแล้วดึงชิดนะครับ ทีนี้ก็จะกลับเข้ามาเป็น 2 ด้านแบบนี้แล้วนะครับ ให้ นะครับทุกคนเอาลูกปัด นะครับ ร้อยเข้าไปที่ฝั่งซ้ายมือ หลังจากนั้นนะครับนำ N ฝั่งขวามือ นะครับ ร้อยสวนไปที่ลูกปัดเม็ดเล็ก นะครับ ร้อยสวนเข้าไปเลย ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราร้อยลูกปัดแล้วลูกปัดเราตึงมากนะครับ เราจะต้องออกแรงดึงเล็กน้อยนะครับ เมื่อได้เป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่านะครับ ฝั่งแรกนะครับ ลูกปัดเม็ดใหญ่เม็ดแรกนั้นจะมี N ร้อยมานะครับ เม็ดถัดไปยังไม่มีเราจะใช้ N นะครับ ฝั่งขวาร้อยลูกปัด เม็ดใหญ่ฝั่งขวา N ฝั่งซ้ายนะครับ ร้อยลูกปัด เม็ดใหญ่ฝั่งซ้าย นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วพยายามดึงให้ตึงให้ชิด นะครับ ถ้าเกิดว่าพวงมาลัยของเรามันไม่โค้ง ก็ให้กดกับโต๊ะก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็นำลูกปัดเม็ดเล็ก ร้อยเข้าไปที่ N ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อร้อยเข้าไปเสร็จแล้วนะครับนำ N ขวามือ ทำการร้อยสวน นะครับ ระวังลูกปัดจะดีดนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงให้ชิด พอชิดเสร็จแล้วนะครับ N ฝั่งขวามือร้อยไปที่ลูกปัดเม็ดใหญ่ ฝั่งขวามือด้านบนนะครับ เวลาร้อยต้องระวังนิดนึงนะครับ นะครับร้อยแล้วดึงนะครับส่วนฝั่งซ้ายมือก็เช่นกันนะครับ ร้อยไปที่ ลูกปัดเม็ดใหญ่ฝั่งซ้ายมือ นะครับแล้วเราก็ดึง เอ็นขึ้นมา พยายามดึงให้ตึงนะครับให้ชิดนะครับเหลือเม็ดสุดท้ายนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือร้อยลูกปัด เม็ดเล็กเข้าไปที่ฝั่งซ้ายมือแล้วเอาเอ็นฝั่งขวามือนั้นร้อยสวน นะครับแล้วดึง ให้แน่นเลยนะครับลูกปัดนะครับเราสังเกตได้ว่าจะเหลืออีกช่องหนึ่งนะครับบริเวณด้านนี้นะครับเราก็ทำการ ร้อยเชื่อมต่อ นะครับเอ็นขวามือก็ร้อยเชื่อมลูกปัดฝั่งขวามือเอ็นซ้ายมือก็ร้อยเชื่อมลูกปัดฝั่งซ้ายมือ นะครับ อันนี้อาจจะมองยากเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดใครทำจนชำนาญแล้วนะครับจะสามารถ มองภาพเข้าใจได้นะครับ ใครที่ยังไม่ชำนาญก็ฝึกฝนนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับพยายามดึง เอ็นทั้งสองฝั่ง นะครับดึงเอ็นทั้งสองฝั่งให้กระชับ ดึงให้กระชับนะครับระวังเอ็นขาดด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับนำเอ็นเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับร้อยไปที่ลูกปัดเม็ดเล็ก ที่อยู่ด้านบนนะครับ เวลาร้อยอาจจะลำบากเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเอ็นมันค่อนข้างจะใส นะครับก็ต้องใช้ อุปกรณ์ช่วยนะครับอาจจะเป็นปลายกรรไกร นะครับ ดึงเอ็นขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดึงเอ็นขึ้นมานะครับกระชับทั้งสองฝั่งให้แน่น แล้วเราก็จะทำการผูก เอ็นทั้งสองเส้นนี้นะครับแล้วดึงให้แน่น นะครับเพื่อเป็นการย้ำความแข็งแรงของตัวพวงมาลัยนะครับมัดสัก 2-3 ครั้ง นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับลูกปัด รอยต่อนั้นนะครับ จะเหมือนกับ ที่เราร้อยนะครับ พวงมาลัยของเรานะครับก็จะเป็นวงกลมนะครับหากไม่เป็นวงกลมก็ตัดแต่งทรง นะครับลักษณะนี้ นะฮะส่วนเอ็นที่เหลือนั้นนะครับเราก็ทำการร้อย นะครับเชื่อม เข้าไปภายในลูกปัดนะครับร้อยสลับไปสลับมาเพื่อเป็นการเก็บปมนะครับอย่างที่เราเคยทำในตอนที่เราร้อยตัวพวงมาลัยนะครับ ร้อยไขว้ไปไขว้มานะครับอาจจะร้อยเป็นวงกลมหรือร้อยเป็นแนวยาวก็ได้สัก 3-4 ครั้ง ต่อข้างนะครับ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็เป็นการซ่อนปมรอยต่อด้วยเช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ส่วนปลายเอ็นที่เหลือนะครับก็ทำการตัดเวลาเราตัดนั้นนะครับเราก็จะใช้กรรไกรก้ามปูนะฮะตัดให้ชิด ตัว รอยต่อให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะไม่มีปลายของเส้นเอ็นกระดกขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับถ้าเกิดว่าร้อยแล้วรู้สึกว่ามันติดขัดนะครับเราก็สามารถใช้ปลายกรรไกรก้ามปูเนี่ยนะฮะ ดึงสกิดออกมาได้นะครับแบบนี้ นะครับ ก็ร้อยวนไปนะครับ วนไปวนมานะครับอาจจะไขว้ไปไขว้มาก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวพวงมาลัยของเรา นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการตัดใช้กรรไกรก้ามปูนะครับตัด ที่ปลายนะครับ แบบนี้ นะครับก็จะได้เป็นตัวพวงมาลัยที่สำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนขั้นตอนต่อไป ในคลิปหน้าเราก็จะมาทำตัวอุบะนะครับแล้วก็ ดอกข่ากันนะครับ